ส่งกรงสแตนเลสที่ Pet Guardian Animal Hospital นะคะ วันนี้เรามาส่งกันถึง 12 กรงเลย เดี๋ยวแต่ละกรงเนี่ยจะไปวางตรงไหนบ้าง เดี๋ยวแบมพาขึ้นไปดูกันค่ะ นี่ขึ้นมาประกอบกรงที่ชั้น 3 นะคะคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลไหนเนี่ยที่อยู่แถวกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ เราก็มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยค่ะ ประกอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้กรงทั้งหมด 12 กรงเต็มห้องแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่อันนี้คือไซส์ S ต่อ 2 ชั้นแบบนี้นะคะ 2 กรง แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะเป็นไซส์ M ต่อ 2 ชั้น 6 กรงค่ะสำหรับคลินิกไหนที่พื้นที่จำกัดนะคะ ก็สามารถต่อเป็น 2 ชั้นแบบนี้ได้เลย นี่เราจะมีน็อต แน่นหนาแข็งแรงแบบนี้นะคะ ไม่หลุดไม่ล้มลงมาแน่นอนค่ะ นี่พามาดูไซส์ L นะคะ ไซส์ L นี่ก็คือ 2 กรงแบบนี้เลยค่ะสำหรับน้องหมาพันธุ์ใหญ่นะคะ อย่างบางแก้วนะคะ หรือว่าพันธุ์ไทยเนี่ยสามารถอยู่ไซส์ L แบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นไซส์ XL พัทอีก 2 กรงค่ะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ อย่างไซบีเรียนหรือว่าโกลเด้นเนี่ยอยู่ไซส์นี้ได้เลย XL พัทค่ะ และตอนนี้นะคะที่ร้านมีโปรโมชั่นแถมฟรีแผ่นสแลตไปให้ทุกไซส์ทุกขนาดเลยค่ะ และยังมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะคะชำระผ่านบัตรเครดิตได้ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ